สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลรัตน์วังร่มนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทราบถึงประวัติของวัดไชยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ วัดไชยวัฒนารามนะคะ ถือได้ว่าเป็นวัดที่สำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่ตั้งอยู่บริเวณนอกเกาะเมืองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะว่าทำเลที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยานะคะ มีแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบนั่นเองค่ะ วัดไชยวัฒนารามนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อก่อนนะคะใช้เป็นที่ต้อนรับข้าศึกค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะได้โดนกองทัพอังวะเนี่ยยึดได้ ซึ่งหลังเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะ วัดชัยเนี่ยก็ได้ถูกทิ้งร้าง แล้วก็จะมีพวกโจรนะคะมาขุดหาสมบัติกันที่นี่ค่ะ แล้วก็บ้างก็ตัดเศียรพระพุทธรูปนะคะ ไปขายค่ะ ต่อมานะคะก็ได้มีหน่วยงานเนี่ยเข้ามาอนุรักษ์ในภายหลังค่ะ เรามาวิเคราะห์ชื่อกันค่ะคำว่าชัยวัฒนา หมายความว่าชัยชนะอันถาวรนั่นเองค่ะ ก็เลยมีการสันนิษฐานว่า วัดไชยวัฒนารามเนี่ยอาจจะถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือละครละแวกค่ะ รูปแบบทางสถาปัตยกรรมนะคะ เลียนแบบมาจากปราสาทนครวัดค่ะ วัดไชยวัฒนารามเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยก็ทรงโปรดที่จะให้สร้างขึ้นบนที่บ้านเดิมของพระองค์ค่ะ เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายแก่พระราชมารดาของพระองค์นั่นเองค่ะ วัดไชยวัฒนารามนะคะ ถือว่าเป็นวัดหลวงที่มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ใช้บำเพ็ญพระราชกุศลของเชื้อพระวงศ์หลาย ๆ พระองค์ค่ะ สืบต่อกันมา เช่น เจ้าฟ้าสังวาล เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์ หรือว่าเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ ที่ต้องพระราชอาญา เราจะมาเล่าประวัติของเจ้าฟ้ากุ้งสักนิดนึงนะคะ ว่าเหตุใดเนี่ยที่เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยถึงต้องพระราชอาญา
这次
เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์หรือเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ
我真的睡着了。
เป็นโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโศก แล้วก็สมเด็จพระพันวษาใหญ่ แล้วก็มีพระพระราชอนุชาต่างพระองค์ถึงสองพระองค์ค่ะ เมื่อเราย้อนกลับไปในตอนที่บิดาของเจ้าฟ้ากุ้งหรือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ ขึ้นครองราชย์ท่านเนี่ยก็ได้แต่งตั้งให้เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเป็นกรมขุนเสนาพิทักษ์ นั่นก็หมายความว่าเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยมีทั้งสิทธิ์และศักดิ์ แล้วก็อีกทั้งนะคะเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยยังมีพระปรีชาสามารถในด้านการทหารด้านศาสนา แล้วก็ยังเป็นนักกวีด้วยค่ะ จนใครๆนะคะก็คิดว่าเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แต่ด้วยความทะเยอทะยานของเจ้าฟ้ากุ้งค่ะเลยคิดแผนการที่จะลอบปลงพระชนกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เพราะว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศเนี่ยทรงโปรดปรานกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์มากแต่ว่าท่านเนี่ยก็จะทรงแต่งตั้งให้กรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เนี่ยขึ้นครองราชย์ค่ะแต่ว่าท่านเนี่ยไม่ทรงยอมก็เลยหนีไปบวชเป็นพระที่วัดค่ะ แต่ว่าเจ้าฟ้ากุ้งก็ยังระแวงอยู่ดีค่ะ ยังระแวงในสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็พระราชบัลลังก์ในอนาคตค่ะก็เลยคิดแผนการลอบปลงพระชนกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ค่ะต่อมานะคะเมื่อเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเห็นว่าพระราชบิดาของตนเนี่ยประชวรหนักก็เลยสบโอกาสค่ะก็เลยให้คนเนี่ยไปตามกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ที่บวชอยู่ที่วัดเนี่ยมาเจอที่วังหน้าแล้วก็เมื่อกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เนี่ยมาที่วังหน้านะคะ เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยก็ได้ใช้พระแสงดาบฟันเข้าไปค่ะแต่ว่าไม่โดนกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์แต่ว่าโดนจีวรทำให้จีวรขาด เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยก็เลยกลัวพระราชอาญาก็เลยหนีไปบวชเป็นพระที่วัดค่ะ แต่ว่าคนที่เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยให้ไปตามค่ะได้สำเร็จโทษโดยท่อนจันทร์ค่ะต่อมานะคะพระพันวษาใหญ่ซึ่งเป็นพระราชมารดาของเจ้าฟ้ากุ้งค่ะได้ทรงพระประชวรหนักก็เลยทูลขออภัยโทษแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศให้เจ้าฟ้ากุ้งแล้วก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศทรงพระราชทานอภัยโทษให้
Sì, sì, secondo Stefani.
หลังจากนั้นสมเด็จพระพันวษาใหญ่เนี่ยก็ได้ทรงสิ้นพระชนม์ค่ะต่อมาค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ พระราชโกษาปานบ้านวัดระฆังนะคะก็ได้ขึ้นบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศให้ทรงแต่งตั้งเจ้าฟ้ากุ้งขึ้นครองราชย์ที่พระราชวังบวรสถานมงคลค่ะแล้วก็เจ้าอยู่หัวพระบรมโกศนะคะก็ได้ทรงมีพระราชดำรัสให้เรียกประชุมเสนาบดีทุกคนค่ะว่าเห็นด้วยไหมเมื่อเสนาบดีทุกคนนะคะเห็นด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศเนี่ยก็ได้ทรงมีพระราชทานให้จัดตั้งพิธีอุปราชราชาภิเษกให้เจ้าฟ้ากุ้งขึ้นเป็นกรมพระราชวังหน้าค่ะซึ่งการสถาปนาให้เจ้าฟ้ากุ้งขึ้นปกครองวังหน้านั้นนะคะก็แสดงให้เห็นว่าเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยมีฐานอำนาจที่เข้มแข็งเนื่องจากสามารถครองใจพวกขุนนางผู้ใหญ่ได้แล้วก็มีการปูพื้นฐานเป็นระบบ ที่จะมาสืบทอดพระราชอำนาจต่อจากพระราชบิดาค่ะ ถ้าการเป็นดั่งคนในสมัยนั้นคิด ก็อาจจะไม่เกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยก็ได้พระประชวรหนัก จึงไม่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศได้ถึงสามปี หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยก็ทรงมีปัญหากับเจ้าสามกรมค่ะเนื่องจากเจ้าสามกรมเนี่ยทรงแต่งตั้งขุนขุนนางเนี่ยเกินศักดิ์ของตัวเองเพราะเจ้าสามกรมเนี่ยเป็นแค่กรมหมื่นค่ะ แล้วก็เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยก็เลยพระพระราชอาญาให้โบยคนละยี่สิบครั้ง หลังจากนั้นนะคะเจ้าสามกรมเนี่ยก็ทรงคับแค้นใจก็เลย ขึ้นกราบบังคมทูลแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศเป็นการลับค่ะ ว่าเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยทรงลอบเป็นชู้กับ เจ้าฟ้านิ่มแล้วก็เจ้าฟ้าสังวาลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยก็ได้ถูกถอดยศ แล้วก็โดนเฆี่ยนโบยจนสิ้นพระชนม์ค่ะ แล้วก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศก็ให้ทรงนำเจ้าฟ้ากุ้ง แล้วก็เจ้าฟ้านิ่ม แล้วก็เจ้าฟ้าสังวาลเนี่ยมาบำเพ็ญพระราชกุศลที่วัดไชยวัฒนารามค่ะ โดยตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็ได้ระบุว่าเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยได้ยอมรับในการกล่าวหาครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศเนี่ยได้สิ้นพระชนม์ก็ได้มาถวายพระเพลิงที่วัดไชยวัฒนารามด้วยค่ะ เรามาดูองค์ประกอบของที่นี่กันค่ะ พระปรางประธานนะคะ เดิมเนี่ยห่อหุ้มด้วยแผ่นโลหะปิดทอง สร้างเลียนแบบอยุธยาตอนต้นค่ะ บนยอดเนี่ยก็จะประดิษฐานเจดีย์องค์เล็กค่ะ สื่อให้เห็นถึงเจดีย์จุฬามณีบนยอดเขาพระสุเมรุค่ะ ต่อมาค่ะ ระเบียงคด มีหลังคาคลุมค่ะ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยค่ะ แล้วก็มีพระอุโบสถที่อยู่ด้านหน้าระเบียงคด ปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ฐานค่ะ ต่อมาค่ะ เจดีย์คู่ตั้งอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาค่ะ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายแก่พระราชบิดาและก็พระราชมารดาของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองค่ะ แล้วก็เจดีย์ทรงระฆังที่วัดชัยนะคะ เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมราชอัฐิของเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองค่ะและนี่นะคะคือวัดไชยวัฒนารามในปัจจุบันค่ะ ยังคงเหลือให้เราได้ศึกษาทางประวัติศาสตร์กันต่อ ด้านในนะคะ มีเศียรพระพุทธรูปที่ถูกตัดเหลือแค่องค์พระพุทธรูปเห็นแล้วเนี่ยก็หดหู่กันไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เกิดจากการทำศึกสงคราม เมื่อก่อนนะคะ วัดไชยวัฒนารามเนี่ยไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะคะ แต่ว่าด้วยจากเนื่องจากกระแสของละครบุพเพสันนิวาสทำให้คนทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติ แล้วก็ทั้งนักท่องเที่ยวในไทยนะคะ ก็อยากที่จะมาเที่ยวที่วัดชัยค่ะ แล้วก็มีบริการชุดไทย ผ้าถุงผ้าไทยนะคะ ให้เวลานักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยก็ได้บริการเช่ากัน แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ
Thanks you.